แปลว่าเวลาท่านเข้านิโรธสมาบัติปุ๊บ ก่อนเข้านิโรธสมาบัติเนี่ยลำดับแห่งการเข้า กายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารอะไรดับก่อน อ่ะตอนเข้าเนี่ย หมอ ว่าไง หมอตอบดิ เข้านิโรธสมาบัติเนี่ย วจีสังขารกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารอะไรดับก่อน
ลืมค่ะอาจารย์ เอ่อเป็น กายเอ๊ะ กายสังขาร
อ้าวลืมแล้วอ้าว
จิตจิตตสังขารก่อนแล้วก็มากายสังขาร
อ้าวอ้าวเอาแล้วเอาอะไรดี
ลืมค่ะพระอาจารย์ขอโทษค่ะ
เออเอาใคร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 จำได้บ้างเนี่ย เวลาเข้านิโรธสมาบัติพระท่านยิมคงได้มั้งเอาท่านท่านวินดีกว่าวิน ถ้าตอบได้จะได้เป็นปัจจัยแก่การเข้านิโรธสมาบัติได้ <laughs> อยู่คนละที่ ได้ไหม
ขอโอกาสครับอาจารย์
อาจารย์คะหาเจอแล้วค่ะ
<laughs> โอ้โห
ไม่ได้แล้วหมอหมอหมดหมดเวลาตอบแล้ว
โอ้ โอ้ฟ้าบอกว่าหมดเวลาตอบแล้วหาเจอแล้วนะ เอาอะไรบ้างอ่ะ เก้านิโรธสมาบัติอะไรดับก่อน
โอกาส การเข้านิโรธสมาบัติก็อย่างที่พระอาจารย์สอนว่ามันก็ต้องเข้าเข้าฌานเรียงตามลำดับตั้งแต่ปฐมฌานออกจากปฐมฌานพิจารณาองค์ฌานเข้าทุติยฌานออกจากทุติยฌานพิจารณาองค์ฌานก็ในขณะที่เข้า ทุติยฌานเนี่ยครับ ก็ ก็เป็นการข่มวิตกกับวิจารเพราะฉะนั้นวิตกกับวิจารซึ่งเป็นวจีสังขารเนี่ยดับก่อน
อ๋อวจีสังขารดับก่อน
นะครับ
แล้วก็อะไรดับตามมา
วจีสังขารจะดับอันแรกแล้วพอ พัฒนาต่อไปจนถึงเข้าจตุตถฌานออกจากจตุตถฌานเนี่ยเป็นการดับลมหายใจในจตุตถฌานจะไม่มีไม่มีลมหายใจซึ่งเป็นกายสังขาร
อ๋อจตุตถฌานเนี่ยกายสังขารดับมาที่สองนะ
แสดงว่ากายสังขารดับ
แล้วก็จิตตสังขารดับที่ไหน
ครับ จิตตสังขารก็คือสัญญาและเวทนาก็ดับที่สัญญาเวทยิตนิโรธก็คือตอนที่ หลังจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสองขณะ ดับปุ๊บก็คือดับจิตตสังขาร
สรุปแล้วการเข้านิโรธสมาบัตินี่ดูนั้นจำให้ได้นะต่อไปได้เป็นปัจจัยการได้นิโรธสมาบัติคือการดับกิเลสโดยไม่มีส่วนเหลือด้วย
แล้วก็เข้านิโรธ
ตกลงอะไรดับก่อน กายสังขารหรือวจีสังขาร วจีสังขารดับก่อน แล้วก็ต่อมาก็คือ กายสังขารคือลมอาสาสะปัสสะสะดับ ที่จตุตถฌาน ส่วนจิตตสังขารดับที่สัญญาเวทยิตนิโรธคือการที่เข้านิโรธสมาบัติ โอเคยังหมอโอเคแล้วนะ โอ้ได้แล้ว